บทอธิษฐานขออโหสิกรรม สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ข้าพเจ้ากล่าวชื่อของท่าน ขอน้อมระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ระลึกถึงคุณบิดามารดา ครูอาจารย์ และผู้มีพระคุณทั้งหลาย ขอน้อมนำดวงจิตเข้าสู่ความสงบ ตั้งจิตอธิษฐานด้วยความจริงใจ บริสุทธิ์ ด้วยศรัทธาในธรรม ขอน้อมระลึกถึงบารมีแห่งสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ขออาราธนาบารมีท่านจงมาเป็นพยานในการสวดภาวนาในครั้งนี้ เพื่อขออโหสิกรรมและตัดเวรตัดกรรมทั้งปวง บทอธิษฐานขออโหสิกรรม ตัดเวรตัดกรรม Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañcicca kammaṃ asañcicca kammaṃ khamantu me, ahosikammaṃ bhavatu me. กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆ ทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจเขาเหล่านั้นกลับมีจิตเมตตา คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบาก เข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอได้มีความสุขสวัสดี มีชัย เสนียดจัญไร และอุปัทวันตรายทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ คำอธิษฐานอโหสิกรรม ข้าพเจ้ากล่าวชื่อของท่าน ขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆ ก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมและนายเวรจงอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆ ได้ทำกับข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น และขอยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการคุณของข้าพเจ้า จงมีความสุข ความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ
คำขอขมาโทษกรรมชั่ว กรรมชั่วอันใดที่ข้าพเจ้า กล่าวชื่อของท่าน
ทำไว้ด้วยกาย วาจาใจ ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ เพราะความไม่รู้ เพราะความหลง เพราะความงมงาย เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ขอจงโปรดยกโทษให้ข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ อันตรายทั้งหลายจงเสื่อมสูญสิ้นไป ข้าพเจ้าปรารถนาสิ่งใดที่ดี ขอให้สมปรารถนา Nibbānapaccayo hotu อธิษฐานตามที่ปรารถนา
คำขอขมาและอธิษฐานจิต สำหรับอธิษฐานหน้าพระพุทธรูป หรือสวดก่อนนอน
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa khamāmi bhante.
หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาท พลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกาย วาจาใจ ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ข้าพเจ้าขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบาน ที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระ ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูก ที่ชอบ ที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภยศ สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้จนตราบเข้าสู่นิพพานเทอญ ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญา คำสาบาน คำอธิษฐาน ที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากข้าพเจ้าหมดอายุแล้ว ข้าพเจ้าขออยู่ต่อเพื่อสร้างบารมี หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาต ความพยาบาท และคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรม ขอให้พ้นจากนรกภูมิ และพบแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้บุญทุกหยดที่ได้กระทำ จงกลั่นเป็นแสงแห่งปัญญา ส่องใจให้พ้นจากความหลงและอกุศลทั้งปวง ขอให้บุญกุศลนี้จงส่งผลให้จิตใจของข้าพเจ้า ทุกคน ทุกท่าน และสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีแต่ความร่มเย็น สว่างไสว มีความสุข ความเจริญ ดำรงอยู่ในทางธรรม จนกว่าจะถึงฝั่งพระนิพพาน สาธุ สาธุ สาธุ
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ